สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ เดินทาง ขึ้นเขาอีกเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็ขึ้นมากับน้องหมาเนาะ ตรงนี้อยู่บนหลังเขาแล้ว เดินทางนะครับ เอฟ ซี ไปวันนี้ก็ ช่างพงก็ขึ้นไปใส่ปุ๋ยยางพาราเนาะ ส่วนผมก็ขึ้นเขา แม่น้องก้อยก็ รับจ้างนะครับ เอฟ ซี ผมขึ้นมาหาอยู่หากิน รอแม่น้องก้อยเนาะ ครับ เอฟ ซี ไป เดินขึ้นอย่างนี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกวันทุกวันนะครับ เอฟ ซี ขึ้นไป ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ลงเนาะ กลับลงบ้านเนาะ เนี่ยมันครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกอีกนะครับ เอฟ ซี ต้อง ได้กลับลงเนาะ ก็ โอ้น้องหมาผมไม่รู้ไปหายไปไหนนะครับ เอฟ ซี ขึ้นมากับผมสี่ตัววันนี้ ผมก็เดินทาง เดินทางเส้นเก่าครับ เอฟ ซี ขึ้นมาเมื่อวานนี้โอ้ย ไม่ได้เอายากันยุงมาด้วยเนาะ ลืมนะครับ เอฟ ซี วันนี้ ถือมาด้วย ว่าเมื่อวานนี้โอ้ยุงเยอะจริงๆครับ วันนี้ก็ ใช้ยากันยุงมา ไล่ยุงเนาะ นี่ครับ น้องหมาผม วิ่งไปอยู่ มาสี่ตัว ไม่รู้จะหา นี่ตัวหนึ่งเด็กน้อย อันนี้ ผมก็ เอาน้องหมาไปด้วย เอาไปมาเป็นเพื่อนเนาะวันนี้ครับ เอฟ ซี ผมก็ เดิน โอ้ตอนขึ้นมานะครับ เอฟ ซี พบยายเนาะเห็นยายขึ้นมาหาหน่อไม้เนาะ เอาไปทำหน่อไม้ดอง หน่อไม้อัดหรือว่าหน่อไม้ดองนะครับ เอฟ ซี หน่อไม้อัดเนาะ เก็บไว้กิน ปีหน้าเนาะ ตอนหน่อไม้มันหมดเนาะ ก็เอามา ไว้กินได้นะครับ เอฟ ซี เก็บไว้กินนานๆเนาะ ก็ ไม่รู้ว่าช่างพงใส่ปุ๋ยเสร็จหรือยังเนาะ เอฟ ซี ตอนนี้ ขึ้นกับแม่มาต่อยเนาะ นี่น้องหมาผมอีกหนึ่งตัว ทั้งหมดสี่ตัวเนาะขึ้นมากับผมวันนี้ มาขึ้นกับมากับยายครับ เอฟ ซี แต่ขึ้นมาเห็นผมก็เดินขึ้นมา ถูกทางพอดีเลย ให้ ทีแรกว่าจะไม่เอาขึ้นมาเนาะ โอ้โอ้ กิ่งไม้นะครับ เอฟ ซี ไปครับ น้องหมาผม นี่ อีกสองตัวยังไม่เห็นเนาะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ เอฟ ซี ผมไม่ได้เอาขึ้นมาหลายวันเนาะ วิ่งหาหนู วิ่งหาหนูหา อะไร นะครับวิ่งหา ถ้าเจอหนูก็มันก็จะ อะไรก็ไม่รู้นะครับดู มันก็จะส่งเสียงบอกเนาะ ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร อืมอืมอืมโอ้ยตกใจหมดเลยน้องหมาวิ่งนะครับ เสียงดังมากเลย นี่เป็นป่ารกเนาะ ป่าทึบด้วย ครับ นี่ เดินลอดลอดไปตามกิ่ง ไม้นี่แหละครับพี่ ถือมีดมาอยู่ครับ เอฟ ซี แต่มีดมันเล็กเนาะ เอาไปแค่หาหน่อไม้เฉยๆ ขึ้นมาเห็นยายก็ ถ้าเห็นยายก็ก็จะถือหน่อไม้ สะพายเอาหน่อไม้เนาะช่วยยายเนาะ แต่จะเห็นหรือไม่เห็นนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าตอนที่ผมขึ้นมาเจอนะ ได้หน่อไม้ยังไม่เยอะเนาะ นะครับ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปเอาเนาะ นะครับ นี่ครับ ผมก็ นี่ครับมันจะเป็น ที่โล่งเนาะแค่นี้ เข้าไปลึกๆก็มีที่โล่งบ้างที่ทึบบ้างนะครับพี่ซี บนเขานี่ มา มาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านขึ้นเขา หาอยู่หากินวันนี้ไปกับน้องหมา น้องหมาไปเป็นเพื่อน นี่หนึ่งตัวเนาะ เหลืออีกหนึ่งตัว ที่ยังไม่เห็นเนาะ นี่ครับ อีกหนึ่งตัวเนาะสี่ตัวพอดีเลยครับ เอฟ ซี น้องหมาผม ขึ้นมาด้วยวันนี้ ไปครับ นี่ครับ ไปกับน้องหมานี่ก็ปลอดภัยเนาะ เอฟ ซี เดินทางขึ้นไปกับน้องหมา เดินก็ไม่ได้ระวังเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี ถ้ามีน้องหมาไปด้วย ผมก็ ถึงตรงนี้แล้วก็จะเป็นที่ร่วงอีกเนาะ ไม่จับ ไม่รู้น้องหมาผมวิ่งอะไรนะครับ เอฟ ซี ดังบุบบุบอยู่ นี่นะครับ ดู ท้องฟ้านะครับ เอฟ ซี ท้องฟ้าแจ้งเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี แต่ด้านล่างนี่ครับ เอฟ ซี มัน ดูแล้วมันมืดๆเนาะ คล้ายฝนจะตกเนาะแต่อยู่ด้านบนนี่มันจะแจ้งมากนะครับ เอฟ ซี ท้องฟ้า โอ้ ไม้ตรงนี้มันเป็นอะไร โอ้ นี่ครับมันเป็นโพรงเนาะ ไม่รู้เรียกว่าไม้อะไรนะครับพี่ นะครับ มาถึงแล้ว อ่าผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ